สุสุขังวตชีวามะ เวริเนสุอเวริโน ซึ่งแปลความหมายว่า ในหมู่มนุษย์ผู้จองเวรกัน พวกเราไม่จองเวรใคร ช่างอยู่สบายจริงหนอ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องการเลื่อนตำแหน่งของพระสงฆ์ขึ้นเป็นรองสมเด็จ หรือเจ้าคณะรอง เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 มีพระราชโองการโปรดสถาปนาพระสงฆ์จำนวน 5 รูป คือ 1. พระธรรมกวี เจ้าอาวาสวัดราชาธิวาส ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ที่พระพรหมวชิระมงคล 2. พระธรรมไตรโลกาจารย์ วัดราชประดิษฐ์ ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ที่พระพรหมวัชราจารย์ 3. พระธรรมป่าโมก วัดราชผาติการาม ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ที่พระพรหมวชิรากร 4. พระธรรมดิลก วัดอรุณราชวราราม ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ที่พระพรหมวชิระเมธี 5. พระเทพปริยัติมงคล วัดจองคำลำปาง ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ที่พระพรหมมงคลวัชโรดม องค์นี้ข้ามพระราชาคณะชั้นธรรมนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ